มึงเซ็นซะเงินแค่นี้มึงมาถ่วงเวลาอะไรนักหนา
ผักบุ้งมัดเท่าไหร่ครับหนู
ยี่สิบบาทค่ะ
งั้นเอาหมดเลยนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออแล้วหนูอยู่กับใครล่ะครับ ทำไมถึงมาขายคนเดียว
หนูอยู่กับคุณตาค่ะ ตาหนูไม่สบาย หนูเคยมาขายคนเดียวค่ะ
งั้นอาขอไปดูบ้านหนูหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
บ้านหนูอยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ใกล้ๆนี้เองค่ะ
งั้นพาอาไปดูบ้านหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ นี่คุณตาหนูค่ะ
สวัสดีครับคุณลุง ผมชื่อแบงค์นะครับ
สวัสดีแบงค์ มีอะไรเหรอ เราไปนั่งคุยกันข้างนอกนะ
พอดีผมเห็นน้องเขาขายของอยู่คนเดียว แล้วได้ถามน้อง น้องบอกว่าอยู่กับตา ผมเลยให้น้องพามาที่นี่ครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ว่าแต่พ่อแม่ของน้องเขาไปไหนล่ะครับ
พ่อแม่เขาหย่าร้างกัน ตั้งแต่เขายังสองขวบ ลุงเลยรับเขามาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆละ
ลุงครับ นี่เงินเล็กน้อย เก็บเอาไว้ให้น้องเขาเรียนนะครับ
มันมากเกินไป ลุงรับไว้ไม่ได้หรอก
ลุงครับ รับไว้เถอะครับ ตอนนี้ธุรกิจของผมกำลังไปได้ดี ผมอยากช่วยจริงๆ ลุงครับ รับไว้เถอะครับ ผมอยากช่วยจริงๆ
ขอบคุณมากนะคุณแบงค์ ลุงไม่รู้จะขอบคุณยังไงดี ขอบคุณอาแบงค์สิลูก
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะหนู ตั้งใจเรียนดีๆนะ โตมาจะได้มีอนาคตดีๆ
ค่ะ
ส่วนถ้ามีเรื่องเดือดร้อนอะไร ให้มาหาลุงที่ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะ
ค่ะ
ไปนะครับ ครับ
ลูก เราต้องจำอาแบงค์ไว้นะลูก เขาช่วยเราวันนี้ แล้ววันหนึ่งหนูประสบความสำเร็จ หนูต้องทดแทนบุญคุณของอาแบงค์นะลูก หนูต้องตั้งใจเรียนดีๆนะ
ค่ะ
ไอ้แบงค์ มึงเซ็นซะเงินแค่นี้มึงมาถ่วงเวลาอะไรนักหนา
ผมขอเวลาสองสามวันได้ไหมครับ
กูคงรอมึงได้หรอกนะมึงเซ็นซะ ก็แค่นี้แหละ
เราต้องจำอาแบงค์ไว้นะลูก เขาช่วยเราวันนี้ แล้ววันหนึ่งหนูประสบความสำเร็จ หนูต้องทดแทนบุญคุณของอาแบงค์นะลูก ผู้มีพระคุณ คุณแบงค์ ทีกวิน ให้เงินทุนการศึกษาน้องหอมจำนวนหนึ่งแสนบาท หากหลานได้ดูข้อความนี้ ตาคงไม่อยู่แล้ว ไม่ว่ายังไงหลานต้องตอบแทนผู้มีพระคุณของเราด้วยนะ จากตารักหลานเสมอ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าร้านอุปกรณ์ก่อสร้างตรงนี้อะไม่เปิดแล้วเหรอคะ
อ๋อร้านอุปกรณ์ก่อสร้างร้านนี้อะปิดตัวไปตั้งนานแล้วค่ะแต่เห็นเขาว่าลูกชายของลุงอ่ะติดการพนันเป็นหนี้เป็นสินจนเจ้าหนี้อ่ะมาทวงหนี้ยึดบ้านยึดรถกิจการไปหมดเลย
แล้วพี่รู้ไหมว่าลุงเขาย้ายไปอยู่ที่ไหนคะ
ได้ยินมาว่าลุงแกอะไปช่วยเขาเฝ้าสวนกล้วยอยู่ข้างหลังเนี้ยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะพี่ สวัสดีค่ะ ที่นี่คือบ้านคุณอาแบงค์หรือเปล่าคะ
ใช่ หนู หนูคือ
คุณอาแบงค์คะ คุณอาคงจำหนูไม่ได้หรอกค่ะ หนูหอมไงคะ
หอม
เมื่อยี่สิบปีก่อน คุณอาเคยช่วยหนูไว้ ให้ทุนการศึกษาหนูก้อนหนึ่ง คุณอาจำได้ไหมคะ ตอนนี้หนูสำเร็จการศึกษาแล้ว มีหน้าที่การงานที่ดี หนูก็เลยมาตามหาคุณอาค่ะ
อ๋อ หนูที่ขายผักบุ้งในตลาดใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะคุณอา คุณอาจำหนูได้แล้วใช่ไหมคะ
จำได้ จำได้
คุณอาเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหมคะ
สบายดี
อันนี้คือบ้านของคุณอาเหรอคะ
บ้านหลังเนี้ยไม่ใช่ของอาหรอก เป็นของเจ้าของสวนกล้วย เขาให้อาอาศัยอยู่ เดี๋ยวไปนั่งคุยกัน
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ฝั่งโน้นนะ
อันนี้คือบ้านในโครงการของหนูนะคะ หนูมอบให้คุณอาหนึ่งหลัง
อืม
ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะคุณอา อันนี้คือเงินสองแสนบาท คุณอาเก็บไว้ใช้นะคะ
อารับไว้ไม่ได้ มันเยอะเกิน
คุณอา หนูตั้งใจมาหาคุณอาเลยนะ
อารับไว้ไม่ได้ ตอนนั้นที่ช่วยหนูไว้ อาไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลย แค่อยากให้หนูมีอนาคตที่ดี
คุณตาหนูสอนไว้เสมอ คนเราต้องรู้จักบุญคุณคน อันนี้คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากหนู คุณอารับไว้นะคะ ถ้าไม่มีคุณอาในวันนั้น ก็ไม่มีหนูในวันนี้ ขอบคุณมากๆนะคะคุณอาที่เอ็นดูหนู ต่อจากนี้ไปหนูจะเป็นคนดูแลคุณอาเองนะคะ